เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะเพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขาเก็บเห็ดไปขายสร้างรายได้เขาบอกหลักพันต่อวันเลยจ้า ตกใจไหมล่ะ หมายถึงตกใจดิฉันไหมล่ะ
ตกใจมาก
เอาคุณผู้ชมมาดูนี่ชาวบ้านนะคะที่ตำบลดงมะดาอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเขานำเห็ดผักสดผลไม้หรือว่าของป่าเนี่ยมาวางขายบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข118เชียงรายเชียงใหม่นะคะคนในพื้นที่เขาเรียกว่าตลาดเห็ดสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน 200-300 บาทต่อวันและถ้าช่วงเห็ดออกเยอะเนี่ยอาจจะมีรายได้ถึง 1,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวคุณศรีอ่อนอุปละเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตลาดเห็ดเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเนี่ยนำเอาเห็ดสดที่หาจากป่ามาวางขายให้กับคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแหละเปิดขายมานานแล้วนะ 30-40 ปีแล้วจ้าแล้วที่สำคัญนะนี่เขาเห็นเห็ดที่เอามาขายในช่วงนี้จะเป็นเห็ดแดงเห็ดเหลืองเห็ดโคนเห็ดหอมซึ่งลูกค้าเนี่ยจะชอบซื้อแล้วก็เอาไปแกงบ้างไปตำน้ำพริกบ้างสามารถสร้างรายได้วันละ500 ถึง 600 บาทเลยนะแล้วช่วงพีคๆช่วงที่เห็ดมันเยอะอ่ะออกเยอะๆเนี่ยบอกเลยรายได้ที่เคยขายได้สูงสุดถึงวันละ 1,000 บาทเลยทีเดียวโอ้โหรายได้ดีอย่างนี้ไปเก็บเห็ดดีกว่าไหมเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายฝนแล้วคุณผู้ชมเห็ดมันก็อาจจะน้อยลงนะคะคุณ